สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง Crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ crypto เคอเรนซีหรือว่า Bitcoin แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กับช่อง Crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย เขาบอกว่าราคาของ Bitcoin นั้นในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวขึ้นอย่างมาก หากนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมา โดยคิดเป็นมูลค่ามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าดูจากกราฟนี้ก็ Bitcoin ของเราหรือ บี ที ซี เนี่ยก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงนี้แต่อย่างไรแล้วเพื่อนๆก็ศึกษาวิเคราะห์เปรียบเทียบกันอีกทีก็ได้เพื่อการความเสี่ยง บี ที ซี ยู เอส ดี จาก TradingView เผยให้เห็นว่าราคาของ Bitcoin นั้นได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง โดยได้พุ่งไปทำจุดสูงสุดของวันนี้ที่ราคา สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ และดูเหมือนว่าจะยังคงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และก็เขาก็ยังกล่าวว่าราคา Bitcoin ได้มีการปรับตัวจากจุดต่ำสุดของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ระดับราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หากนับตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการกลับตัวที่น่าสนใจอย่างมาก ก็อย่างไรแล้ว Bitcoin หรือว่า Altcoin ต่างๆ ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหรือว่าขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นเอง แต่อย่างไรแล้วก็ ทุกๆคนก็เพื่อนๆทุกคนก็ศึกษาพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีก็ได้เพื่อ การความเสี่ยงหรือว่า เพื่อ เตรียมตัวให้ทันในแต่ละสถานการณ์ อย่างไรแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ เทรดหรือว่าลงทุนอย่างมีสติเขายังได้กล่าวว่าการพุ่งขึ้นของราคาดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ เมื่อวันนี้มีรายงานว่าบริษัทด้าน บัญชียักษ์ใหญ่ในแคนาดาได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาได้ทำการซื้อบิตคอยน์เข้าไปเก็บในบัญชีของบริษัทแล้วก็จะบอกว่าในช่วงเวลาที่ตลาดลงหรือว่า บิตคอยน์หรือว่าเอาคอยน์ต่างๆได้ลงเนี่ยก็มีบริษัทหรือว่า สถาบันรายใหญ่ๆเนี่ยก็ได้เข้ามาช้อนซื้อกันเรื่อยๆเลย แต่อย่างไรแล้วก็พิจารณาศึกษาเพิ่มเติมจากเว็บไซต์อื่นหรือว่าข่าวอื่นหรือว่าคลิปอื่นๆได้ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยบิตคอยน์หรือว่า crypto เคอเรนซีหรือว่าเอาคอยน์ต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าขึ้นอย่างเรื่อยๆหรือว่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นเองแต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็เพื่อนๆก็ศึกษาวิเคราะห์พิจารณากันอีกทีการลงทุนใน crypto เคอเรนซีหรือว่า Bitcoin หรือว่าคอยต่างๆเนี่ยก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควร อย่างไรแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยพิจารณาแล้วก็ศึกษาหรือว่าหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้ คลิปวิดีโอนี้ก็แค่แชร์ข่าวสารต่างๆให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้วิเคราะห์พิจารณากันเท่านั้นไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดดูข่าวใหญ่อีกข่าวนึงเขาบอกว่าเทสลาถือครองบิตคอยน์รวมมูลค่ากว่า หกแสนล้านบาท ก็จะบอกว่าเทสลาเนี่ยก็เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่สนใจในบิตคอยน์หรือว่า crypto เคอเรนซีเช่นกัน เขาบอกว่าตามรายงานล่าสุดที่เทสลายื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับจำนวนการถือครองบิตคอยน์ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีมูลค่าถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ ก็จะบอกว่าในราคานี้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลย ก็จะบอกว่าในบริษัทของเทสลาเนี่ยก็มีความสนใจเกี่ยวกับบิตคอยน์หรือว่า crypto เคอเรนซีเช่นกัน เขาเลยมาลงทุนอีลอน มัสก์เนี่ยก็ได้กล่าวว่าเขาเนี่ยก็ได้ลงทุนใน crypto เคอเรนซีก็จะมีอยู่สามตัวเช่นกันก็อย่างเช่น Bitcoin Ethereum แล้วก็ Dogecoin เขายังได้กล่าวว่าหลังจากตรวจสอบการสะสมของ เทสลา ได้พบว่ามี การซื้อ บิตคอยน์ มูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะยอมรับสินทรัพย์เป็นตัวเลือกการชำระเงินสำหรับยานพาหนะของบริษัท เทสลา นั่นเอง ทั้งนี้การตัดสินใจก็ถูกยกเลิก ในภายหลังเนื่องจากความกังวลด้านสิ่งแวดล้อมของการขุดบิตคอยน์ แต่บริษัทก็พูดเป็นนัยๆว่า มีสิทธิ์ที่จะกลับมายอมรับบิตคอยน์อีกครั้ง โดยการตัดสินใจครั้งนี้จะได้รับแรงผลักดันหลังจากความต้องการของธุรกิจควบคู่ไปกับมุมมองของตลาดและก็สภาพแวดล้อม ก็จะบอกว่าในเมื่อก่อนเนี่ยเทสลาบริษัทเทสลาหรืออีลอน มัสก์เนี่ยก็ได้มีการยอมรับบิตคอยน์ให้ ชำระสินค้ายานพาหนะของเขาเป็นบิตคอยน์ได้ แต่ภายหลังเนี่ยเขาก็ได้ยกเลิกเพราะว่า เขามองว่าบิตคอยน์หรือว่าการขุดบิตคอยน์เนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้เขาก็เลยยกเลิกไป แต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็เขาก็ยังบอกว่าอาจจะกลับมา ซื้อหรือว่ารับชำระเป็นบิตคอยน์ได้ครั้งแต่อย่างไรแล้วก็ ข่าวนี้ก็น่าสนใจแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตามกันต่อไปได้ว่า จะยอมรับอีกไหมหรือว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะศึกษาวิเคราะห์หรือว่าเปรียบเทียบกันดูได้ว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเขายังกล่าวว่าการยอมรับบิตคอยน์ในระดับสถาบันยังคงสูงไม่ว่าสินทรัพย์จะมีความผันผวนก็ตาม โดยปัจจุบันเทสลาถือครองบิตคอยน์จำนวนกว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อย บี ที ซี ทำให้กลายเป็นผู้ถือครองทรัพย์สินรายใหญ่เป็นอันดับสองรองจาก ไมเคิลเซเลอร์ซึ่งถือครองเหรียญกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บี ที ซี ก็ไมเคิลเซเลอร์เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สนใจในบิตคอยน์และเขาก็เชื่อมั่นใน บิตคอยน์มากๆอย่างไรแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็พิจารณาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับคลิปวิดีโออื่นๆหรือว่าเว็บไซต์หรือว่า จากแหล่งอื่นๆได้คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่แชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้เปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาวิเคราะห์กันเท่านั้นโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า